สวัสดีครับ กับผมนายประยงจุนรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำโลน 15 ปีที่ผ่านมานั้นท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนได้พัฒนาก้าวหน้าเจริญไปมากแล้วแต่ก็ยังมีบางส่วนที่จะต้องดำเนินการต่อทุกๆด้านโครงสร้างขั้นพื้นฐาน พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนคีรีวงศ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับมีชื่อเสียงต้นๆของระดับประเทศหรือหลายประเทศเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นหากท่านมีโอกาสเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ขอให้ท่านทำเวลาให้ว่างลองมาสัมผัสดูสักหนึ่งครั้ง ชุมชนคีรีวงศ์ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณ 25 กิโลเมตรมีรถโดยสารที่คิวจังหวัดนครคีรีวงศ์หรือจะมาเครื่องบิน ก็ มีรถแท็กซี่บริการก็ขอเชิญชวนนะครับถ้ามีโอกาสผมยินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างมาก
สวัสดีครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนครับอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช เรามีการจัดการ หลายเรื่องด้วยกันอย่างเช่นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่ตำบลเรามีแหล่งท่องเที่ยว 4-5 หมู่บ้านด้วยกันที่มีการจัดการเรามีแหล่งผลิตภัณฑ์ ของตำบลเยอะแยะและก็แหล่งผลิตภัณฑ์ที่มีการนำเสนอและมีการศึกษาดูงานอยู่บ่อยคือที่ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ ในชุมชนบ้านคีรีวงศ์เองก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ก็ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ หรือวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบในชุมชนมาเป็นจุดขายเรามีเรื่องการจัดการการท่องเที่ยวที่ ชุมชน เป็นคนจัดการและก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลครับกำกับดูแลเรื่องของการจัดการอยู่อย่างเช่นการ มีศูนย์ประสานงานขององค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาที่คนจะมาศึกษาดูงานเข้ามาในตำบลนี้ครับเรามีศูนย์ประสานงานเพื่อเข้ามาแล้วจะได้พบกับสิ่งดีๆในตำบลในหมู่บ้านในชุมชนอย่างเช่นบ้านคีรีวงศ์ถ้าจะมาเรามีการจัดคิวง่ายกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปศึกษาดูงานกลุ่มต่างๆถ้าต้องการจะไปศึกษาธรรมชาติของเราก็มีไกด์นำเที่ยวถ้าต้องการพักโฮมสเตย์พักรีสอร์ทเราก็มีส่วนมากแล้วการมาเที่ยวในตำบลกำโลนจะเป็นการศึกษาดูงานของกลุ่มองค์กรต่างๆทั่วประเทศเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเราจะมีองค์กรต่างๆภายในชุมชนอย่างเช่นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นจะร่วมเป็นภาคีกันในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในตำบลกำโลนก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรามีความปลอดภัยอยู่พอสมควร
องค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนนะคะ มีการยกฐานะนะคะจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เมื่อปี 2538 ตอนนี้เราดูแลพื้นที่ทั้งหมด 12 หมู่บ้าน มีชุมชนที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์นะคะซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบนะคะที่เคยได้รับรางวัลด้านการท่องเที่ยวนะคะรางวัลกินรีทองคำชุมชนบ้านคีรีวงศ์ของกำโลนนะคะมีประวัติความเป็นมานะคะที่ยาวนานที่นี่นะคะชุมชนบ้านคีรีวงศ์ที่เคยประสบวิกฤตมาถึง3ครั้งด้วยกันนะคะเมื่อปี 2505 นะคะครั้งที่2ที่เกิดขึ้นก็เมื่อปี 2518 ก็เกิดอุทกภัยค่ะแล้วก็ที่ล่าสุดที่เป็นมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นก็เมื่อปี 2531 นะคะวันที่ 22 พฤศจิกาซึ่งหลังจากปีนั้นนะคะก็คนที่นี่นะคะไม่ยอมย้ายถิ่นออกไปจากคีรีวงศ์นะคะเขายืนหยัดที่จะต่อสู้อยู่คู่กับธรรมชาตินะคะโดยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็คือการเย็บพื้นที่ป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับที่นี่แล้วก็พัฒนาตนเองโดยการลักษณะของการเป็นชุมชนพึ่งตนเองนะคะแล้วก็การทำผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆนะคะการเปิดโลกทัศน์ด้านการท่องเที่ยวของชุมชนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะจนกระทั่งในปัจจุบันนะคะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงวิถีเชิงวัฒนธรรมของคีรีวงศ์เรานะคะก็ถือว่าได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะซึ่งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนเองนะคะก็เข้าไปดูแลเรื่องของการส่งเสริมให้กับชุมชนนะคะได้มีการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของการความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองการรักษาความสะอาดของชุมชนภายใต้การดูแลนะคะเรื่องของวิสัยทัศน์ของตำบลเราที่จะมุ่งมั่นการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมด้วยความสมดุลและยั่งยืนเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนตั้งอยู่บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพราะที่นี่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมผสมผสานชุมชนเมืองส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ชุมชนชนบทนะคะวิถีของวัฒนธรรมต่างๆที่นี่การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของอบต.คำโลนนะคะก็คือเราจะมุ่งเน้นในยุทธศาสตร์ของเราก็คือเรื่องของเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานชุมชนสังคมนะคะทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ตลอดถึงการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะคืออบต.กำโลนให้มีประสิทธิภาพนะคะเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนตำบลกำโลนของเรานะคะในทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของเส้นทางคมนาคมเรื่องระบบแสงสว่างนะคะเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเรื่องของการป้องกันเรื่องของการลดอุบัติเหตุในเรื่องของการเข้ามาเที่ยวในพื้นที่นะคะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเรื่องของขยะมูลฝอยนะคะก็ขอให้ถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามอย่าทิ้งขยะไว้ในพื้นที่นะคะหรือว่าถ้าจำเป็นก็ร้านค้าต่างๆในพื้นที่คีรีวงศ์ก็จะมีการรับฝากขยะนะคะคือเขาจะรับขยะนะคะบางร้านเขาก็จะรับนะคะเพราะว่าทางอบต.กำโลนไม่มีนโยบายในเรื่องของการสร้างถังขยะวางไว้ริมถนนนะคะแต่ก่อนเราเคยมีนโยบายซื้อให้นะคะแต่ตอนนี้เราต้องขอบอกตรงๆว่าเราพยายาม ให้พี่น้องประชาชนเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ก็คือให้ลดขยะให้มันลดน้อยที่สุดแล้วก็มีการแยกขยะแล้วก็มีการบรรจุขยะให้มิดชิดให้เรียบร้อยนะคะถ้ามาที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างชุมชนนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนรวมทั้งภาครัฐด้วยแล้วก็ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนก็ขอให้มีความระมัดระวังขอให้ลดความเร็วแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถที่จะเข้ามาในพื้นที่คีรีวงศ์นะคะและที่สำคัญเรื่องของสถานที่จอดรถมันจะไม่ค่อยมีนะคะถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้รถสาธารณะส่วนอบต.กำโลนนะคะตอนนี้ก็ภายใต้การนำของท่านนายกประยงจุนรัตน์นะคะซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนมาค่อนข้างจะยาวนานนะคะก็ถือว่าท่านเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะเอาใจประชาชนทีเดียวนะคะแล้วก็เข้าใจพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็หลายครั้งนะคะท่านจะร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะถือว่าเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็การตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนไม่ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรก็ตามนะคะท่านจะพยายามแก้ปัญหานะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือว่าเราองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะของอบต.กำโลนเนี่ยเรามีพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างพี่น้องประชาชน 9,000 กว่าคนนะคะไม่รวมประชากรแฝงพื้นที่หมู่บ้านเยอะนะคะ12 หมู่บ้านถือว่าเยอะทีเดียวนะคะครัวเรือนอยู่ที่ 3,200 กว่าครัวเรือนเราก็ต้องพยายามนะคะบางครั้งการทำงานก็มีบ้างนะคะมีสะดุดมีปัญหาเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะคะไม่ว่าเรื่องของพื้นที่ริมคลองอะไรพวกนี้นะคะบางทีด้วยความเป็นเมืองที่อากาศดีเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นการบุกรุกนะคะบางครั้งภาครัฐก็ดูแลได้ทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างนะคะแล้วก็พื้นที่บางส่วนก็จะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานอื่นนะคะบางครั้งท้องถิ่นเองก็ต้องประสานงานนะคะเพื่อช่วยกันดูแลนะคะแหล่งน้ำดินนะคะเรื่องของป่านะคะเราก็ต้องดูแลร่วมกันแล้วก็พี่น้องตำบลกำโลนนะคะช่วยกันนะคะดูแลช่วยกันรักษาสมบัติสาธารณะสมบัติของแผ่นดินนะคะแล้วก็ดิฉันก็ขอฝากนะคะว่าการพัฒนานะคะท้องถิ่นก็ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทั้งในชุมชนท้องถิ่นเองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาเยี่ยมมาเยือนชุมชนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลกำโลนของเรามาชมหมู่บ้านคีรีวงศ์ของเรานะคะดิฉันก็ขอฝากเอาไว้ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ